เป็นยังไงบ้างลูก
อ่าแฟชั่นเป็นไงบ้างคะ
ก็เอ่อทางหลุยส์วิตตองเชิญไปค่ะ เป็น guest
มองตรงลูกเออ
ใช่ค่ะ
feedback เป็นยังไงเออ
อ่ะเห็นไป
feedback ที่กลับมาพอเราไปได้ไปเดิน
ดีดีอะค่ะ ก็จริงๆทางทีมก็ทุกคน happy หมดเลยค่ะ เพราะว่า feedback ดีเอ่อด้วยการที่เป็น cruise collection เขาจะเชิญแบบว่า guest celebrity แค่สิบกว่าคนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวแทนของ
อืม
Southeast Asia ก็ happy มาก
อ่า
ได้เจอคนดังหลายคนเลย
ใช่ค่ะเราเป็นการแบบว่าเจอคนดังมากๆแต่เขาน่ารักมากเขาแบบ chill มากจริงๆอ่า
เห็นมีถ่ายรูปกับฟาดปิงปิงหลายๆคนเยอะแยะมาก
ใช่ค่ะ เจอค่ะสวยมาก
เป็นไงบ้างแต่ละคนเป็นไงบ้างที่ได้คุยได้อะไรกับเขา
ฟันปิงปิงเหรอคะไม่ได้คุยค่ะ
คุยอะไรกัน
ไม่ได้
อ่ะเห็นมีคุยกับ
แค่ได้แค่ได้ถ่ายรูป
มีมิเชลวิลเลียมด้วยใช่ไหมได้ได้พูดคุยไหมคะ
มิเชลวิลเลียมมีมิเชลวิลเลียมเจนนิเฟอร์คอน คุยนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่เยอะค่ะ ที่คุยเยอะสุดสุดคือโซฟีเทอร์เนอร์ที่เขาเล่น Game of Thrones แล้วหนูไม่อยากจะโม้แต่เขากอดหนูด้วยค่ะ
อ่า
เออแปลว่า
เออ
แปลว่า
ญาญ่าชื่นชอบเขาอยู่แล้ว
ชอบมาก โอ้ Game of Thrones เป็นซีรีส์โปรดของหนูเลยค่ะใช่
เออถ้าบอกหลายคนอิจฉาได้ไปประกบกับซุปตาระดับโลก
<laughs> หนูถ้าเป็นหนูหนูเห็นคนอื่นหนูก็จะอิจฉาเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นภูมิใจในตัวเองมาก
อย่างก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นใครแบบได้ได้ไปแล้วอะไรเงี้ย พอเราได้ไปเองความรู้สึกมันเป็นยังไงอะย่า
ก็ดีใจค่ะ คือที่ที่ไปมาก็จะเป็นแบบ haute couture หรือว่า fashion week ปกติ แต่ครั้งนี้เป็น cruise เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่
อืม
exclusive มาก ๆ แล้วก็มีกิจกรรมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่เขาเลือกให้เราไปค่ะ
อืม
กว่ากว่าทาง Paris จะเลือกก็ยาวนานเหลือเกินอะไรอย่างงี้
อ่ะ
เห็นย่ามีรูปกับนิโคลัสเกตเย่ด้วยเออเรามีโอกาสจะเดินเป็นแฟชั่นของหลุยส์วิตตองเลยไหมเออ
ใช่ เดินเหรอคะโอ้ยไม่ความสูงก็ไม่ได้แล้วค่ะ
เออมีเขามีทาบทามหรือพูดคุยไหมคะ
เอ้ยแต่ญาญ่าก็มาทางนางแบบ อะไรนะ
มีเขาพูดคุยหรือว่าทาบทามเรามา
ให้เดินแบบเหรอคะไม่ไม่
เออเออมีไหม
จะมีโอกาสสักครั้งไหมไม่ได้ไปเดินแบบที่นู่น
เดินแบบเหรอไม่ได้หนูไม่สูงพอค่ะ
จริงไปเข้าไปฝันแล้วไหมคะ
เดินเหรอคะขอขอนั่งชมดีกว่า
แล้วทำไมเพราะว่าย่าย่าเองก็เดินแบบที่เมืองไทยเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มีประสบการณ์เยอะ
ไม่ได้ว่าน่าจะเวทีใหญ่ขนาดนั้นเดิน ไม่ได้
อ่ะนอกจากเดินซุปตาแล้วยังมีสื่อเมืองนอก
จับตา
สนใจเราเยอะมากเลย
ด้วย
ใช่ค่ะหนูงงตัวเองมากคือภาษาแรกของหนูคือภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าตอนที่ต้องทำ press interview งงไปเลยค่ะ ปกติพูดแต่ภาษาไทย พูดภาษาอังกฤษแล้วแบบงงไปแป๊บนึงเหมือนกันค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
เป็นยังไงบ้างหลายคนบอกว่ากลายเป็นสาวฮอตที่นู่นเลยตอนนู้น
หนูหน้าแปลกมั้งคะ คนเลยคนเลยแบบว่าสนใจมองถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
สื่อนอกเขาว่าไงบ้างคะ
feedback
เพราะว่าเขาก็ feedback ดีค่ะ เขาก็ถามทีมหลุยส์วิตตองว่า who's that girl like คนนั้นคือใคร แล้วหนูก็บอกทุกคนบอกว่า I'm from Thailand I'm from Thailand I'm from Thailand
มีโอกาสจะ go inter เลยไหมคะย่าคะ
โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ยังจะมีโอกาสไปงานแบบนี้อีกไหมฮะย่า
เราคิดคิดไว้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
จริงมีงานเมืองนอกติดต่อไหมคะ
มีบ้างแต่ว่าด้วยตารางที่มันแน่นมาก มันก็ไม่ได้รับทันทีอะค่ะ
แอบเสียดายไหม
ไม่นะแต่ว่าหนูหนูก็คือทุกทุกอย่างที่ทำที่นี่มันดีค่ะ
โอเคนะได้
โอเคค่ะ